สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์ป้อมและ ไอ เอส ภาพยนตร์ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่จอหนัง ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านหนองแวง ตำบลตาเสา อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้จะเป็นการขึ้นบ้านใหม่นะครับ งานฉลองขึ้นบ้านใหม่ วันนี้เราจะมาดูวิธีการขึ้นจอไอ จอหนังนะครับ ของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ใส่จอเขาเรียกใส่ผ้าใบ ด้านหลังนะครับไปบังลมแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการยกจอแล้วครับ ยี่สิบ เมตรนะครับ วันนี้ ตอนนี้อยู่ข้างบนหนึ่งคนนะครับ อยู่ข้างล่างช่วยดึงอีกสองคนนะครับ อ่า ข้างล่างจะมีอยู่สองคนนะครับ ดึงเชือก ข้างบนก็จะ รอดึงขึ้นเข้าล็อกแล้วรอมัด แล้วตอนนี้ไปข้างบนอีกหนึ่งคนเพื่อที่จะ รอมัดนะครับ อ่า ตอนนี้ฝั่งหนึ่งรอขึ้นจอแล้วครับ วิธีการขึ้นจอ ยี่สิบ เมตรนะครับ วันนี้เป็นจอ ยี่สิบ เมตรของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ วันนี้เป็นงานด่วนนะครับ ติดต่อตอน เก้าโมงเช้า นะครับ แล้วก็ เรียกทีมงาน นะครับ มาขึ้นรถเดินทางมาเลยนะครับ ก็มาถึงบ้านเจ้าภาพก็ตอนเที่ยง เที่ยงแล้วก็ขึ้นจอ ทันทีนะครับ วันนี้ระบบลำโพงนะครับ ก็ลงดอกยี่สิบเอ็ดนะครับ เบส ข้างละสิบหกดอกนะครับ เบสข้างละสิบหกดอก อ่า ตอนนี้ขึ้นจอแล้วครับ เป็นจอมุก อ่า ขึ้นจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างหลังคนอยู่หลังตู้จะรอดึงช่วยดึงนะครับ ช่วยดึงเชือก อ่า ต่อไปนี้เข้าล็อกแล้วครับ ต่อไปก็จะมัด มัดข้างบนแล้วนะครับ ข้างมุมเข้ามุมเรียบร้อย อ่า มาดู system ดอก ลำโพงนะครับ เป็นของ ดอกลำโพงเป็นดอกยี่สิบเอ็ด ดอกไอบ้า เป็นไว้สองชั้น อ่า ไว้สองชั้น นะครับ ไว้หก ไม่เหล็กสองชั้นนะครับ ไม่ใช่ไว้สองชั้นนะครับ ขออภัย เป็นไว้ไว้หก แล้วก็ แม่เหล็กสองชั้นนะครับ เป็นขนาด พิเศษนะครับ อ่า ส่วนเสียงเสียงแหลมกลาง เนี่ยครับ ก็จะเป็นสูตรพิเศษ อ่า ตู้กลางก็จะเป็นดอกสิบสอง นะครับ เสียงกลางก็จะเป็นดอกสิบสอง มีหัวจรวด อ่า เป็นฮอนหัวจรวดทาสีแดงๆอยู่นะครับ ตู้ละสองดอก แล้วก็เสียงแหลมนะครับ ก็ ก็จะดอกละ ตู้ละสองดอกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แขวนทั้งหมด แปด ตู้นะครับ ส่วนว่าข้างละแปดตู้นะครับ พร้อมบีม สองหกศูนย์ นะครับ บีมเป็นบีมของ สองหกศูนย์ แล้วก็ไฟชุดไฟประดับไฟเทค ก็จัด เต็มครับ วันนี้จัดเต็ม แล้วก็มีไฟ strobe ด้วยครับ เป็นไฟกระพริบไฟ ย้อมสีนะครับ ข้างละ ข้างนี้มีสองตัว นะครับ ข้างละสองตัว เนี่ยครับ นี่คือ เสียงนะครับ เริ่มเปิดแล้วครับ ลองวอร์มเสียง ส่วนตรงลำโพงตัวนี้ที่เห็นนะครับ เป็นดอกลำโพง อ่า surround นะครับ ในกรณีเปิดหนัง นะครับ ไว้ฉายหนังที่ให้เป็นเสียงสมจริง นะครับ เป็นเสียงรอบๆนะครับ มันจะรอบอยู่นะครับ เป็นหน่วยนี้จะใช้ระบบแยกเสียง อ่า เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนที่เรามองเห็นนะเป็นเครื่องปรุงนะครับ ยังไม่ขอเข้าไปด้วยกัน นะครับ ตอนนี้ อาจารย์แก้วนะครับ อาจารย์แก้วกำลังต่อ ไฟต่อเครื่องเสียง ต่อ ชุด power นะครับ ส่วนเจ๊ก็ เพิ่งไหว้ ไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูไหว้อะไรของยกเครื่องเสียงเอ้ยยก ยกครูหนังกลางแปลงนะครับ ก็นี่แหละครับ system เครื่องปรุงนะครับ power เฮียใช้ของกิฟนะครับ มี power ทั้งหมด สี่ สิบหกแท่นนะครับ มี power ทั้งหมด สิบหก แท่นนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็น แล้วก็จะมี system ตัวแยกเสียง มี mix อ่า มี mix มี mix นี้จะเป็น น่าจะเป็นของ คิว ยู หรือเปล่า สามสิบสอง นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่ได้เดินไปดู เดี๋ยว ตอนนี้กำลังไล่สายอยู่นะครับ power น่าจะเปิดไม่หมดวันนี้นะครับ เนื่องจากอยู่ในชุมชนนะครับ power เดี๋ยวช่วงหัวค่ำจะช่วงลองเสียงผมจะมา ให้ไปดูชุดเครื่องปรุงนะครับ การทำงานของชุดเครื่องปรุง อาจจะเปิด power ไม่หมดนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุมชนนะครับ แต่ก็เปิดทุกตู้ เสียงออกทุกตู้ แต่ power อาจจะเปิดไม่หมด <laughs> งงไหมล่ะครับ ก็คือการ ต่อแบบ ลดกำลังนะครับ ลดกำลัง power นะครับ ตอนนี้ลมมาจากด้านหลังนะครับ ดูจากธงชาตินะครับลมลมจะมาจากด้านหลัง ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะฮะตอนนี้เฮียไปดูไปตรวจ ดูความเรียบร้อยนะครับ วันนี้แม่ร้านค้าโอ้โหเยอะมากนะครับ รอบๆเยอะมากนะครับ อืม เดี๋ยว